เรามีงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดป่าเทพประทาน วัดบ้านยางเตี้ยนะครับ โอ้ เขาเอามีดไหนตัด มีดตัวนี้เลยบ่
อันนี้แหละ
บ่ เออ บางคนว่าตัดมันสิบ่อันนั้น
ย่านบ่ขาด
ย่านบ่ขาด สวัสดีครับ
หวายใหม่บ้านเฮา
บ่ อ่ะ อ๋อ
หวายนี่แหละ
เออ ว่าคันบ่เอามีดนี่ตัด สิเอามีดบ่อนใดมาตัดเนาะ ก็มีดต้นนี่ตัว เออ
แต่ว่าคันหวายลูกใหญ่พวกนี้ต้องใช้
มันต้องใช้มีดโต้อันใหญ่ ใหญ่เกินเลย เออ
ของดี
โอ้ วันนี้ได้บุญหลาย บุญใหญ่
เอาหมายเลขของโยมของใครเนี่ย กกด 9225 กรุงเทพมหานคร ช่วยเลื่อนรถด้วย ยายไม่สบาย จะเคลื่อนรถ หมายเลขทะเบียน 7 กด 9225 กรุงเทพมหานคร ฟอร์ด กรุณาเลื่อนรถด้วย เพราะว่ามีคนป่วยที่จะไปโรงพยาบาล รถเลื่อนไม่ได้
มาถ่ายรูปนะ เขาต้องตัดเทื่อเดียวขาดเลยบ่เนี่ย
ทุกคนมีไมค์หรือยังเนาะ เจ้าหน้าที่
บ่ เออ เขาว่าตัดเทื่อเดียวให้มันขาดสิได้บุญหลายเขาว่า
<laughs>
ไหนของโต ฮะ ลูกไหน
ของเฮาลูกนั่น แต่เฮาให้ลุงอ้ายใหญ่เพิ่นตัด
อ๋อ เดี๋ยวเฮามาตัดแทนเขา ได้บุญคือกัน
เป็นองค์เศรษฐ
เปิบ เปิบ เปิบ
ขอบคุณครับ
โอ้ จักผู้ใดแน่นอนนี่ <laughs> สวัสดีครับ ฮะ โอ้ โทรหาก็ได้ <laughs> อ่ะ สวัสดี สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดี โอ้ ยังพอกันอยู่นี่ เออ กลัวมาฮอดบ่ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่วะเนี่ย ลูกไฟทอง งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป่าเทพประทานวัดนี้เปล่า ครับ บ้านหนองไผ่วัดที่ต้องเรียกว่าบ้านหนองไผ่วัดบ้านหนองไผ่ เขามีดตัวนี้แหละตัด
นี่
เออมีดไผ่มีดมันครับกันว่ามีดตัดเสียมีดมันใดมาตัด
เอามีดในรถเฮาบ่ซัปปะตา
เออ
เอามีดซัปปะตาเฮาบ่ในรถ